เอาละครับสวัสดีท่านชมทุกท่านกันด้วยเลยนะครับผม วันนี้เราอยู่ในเกม Roblox นะครับกับ map Elmo เอ่ออะไรสักอย่างไท Power Tycoon นะครับ อันเนี้ยอ่ามี Power Tycoon เอ่อเอ่ออันนี้อะไรนารูโตะเหรอ แล้วก็มีลูฟี่นะครับ โอเค เป็น tycoon อีกแล้ว น่าจะคล้ายๆกันแล้วครับ คือแบบมีธาตุอะไรพวกนี้หรือว่าอะไร ผมก็ไม่รู้จ้าเอ เลือก tycoon วันพีซสิครับ เล่น เนี่ยแหละ tycoon ของผม อืมโอเค ตรงไหนรับเงินสด อันนี้รับเงินสด อันนี้คือ อ๋อโอเค รับเงินสด ชวบชวบผมมีอยู่สามสิบ รอแป๊บหนึ่งชวบเจ็ดสิบ ไม่พออ่าฮะ dropper เย้สองร้อยห้าสิบเลยเหรอแพงเกินไปเปล่า โอเค นี่คืออะไร เอ่อโอเค มี combat อีกแล้ว ต้องมีการต่อสู้กันแน่เลย โอ้แนวแบบนี้อะสองร้อยน้องการเงิน เอา dropper มาก่อน นั่นแหละ การตกแต่งไว้ค่อยทีหลังครับ เราต้องเอา dropper ก่อน มันจะได้ผลิตเงินเยอะๆ ได้เยอะๆชวบ auto เราเก็บอัตโนมัติ Robux อีกว้า แค่นิดเดียว เดี๋ยวผมไปดูของคนอื่นก่อนนะครับ เอ้ยไม่ได้ เดี๋ยวโดนตี เดี๋ยวโดนตี เดี๋ยวโดนคนอื่นต่อยเอาอย่างเงี้ยแง่ สวป โอเค มา ซื้อ dropper เครื่องถัดไป แปดร้อยก่อน อันไหนสองร้อยเครื่องเอ่อตกแต่ง โอเค อันนี้คืออะไร เอ่อ Robux ครับ เราอย่าไปยุ่งเลยดีกว่า เราสายฟรีครับสายฟรี สวัสดี เฮ้ย เดี๋ยวเพื่อนมาสู้ เอาดิ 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 ไปไหน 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 แพ้แล้วหนี แพ้แล้วหนี โอ้โห อะไรเนี่ย แพ้แล้วหนีอ่ะ โอ้โห เฮ้ย เอาเหรอ เอาเหรอ เฮ้ย มา สวปเอาเครื่องมือมา มา ได้เวลาต่อยละ โอ้บัตรยางยืด อันนี้คืออะไร บัตรยางยืด มา เอาใหม่ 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 แป๊บนึง ตูม มัดยางยืด มัดบาซูก้ายางยืดใช่ไหม มีคนคอมเมนต์มา น่าใช่แหละ ฮ่าฮ่าฮ่า ซื้อไว้ก่อน ซื้อ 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 หน้าต่าง โอเค สวป เงียบ ประตูเลเซอร์ เปิดเลเซอร์ เอาดิ มัดยางยืด มัดยางยืด เออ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 อะไรวะ เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น
の中は一人、このディ
ใครบ่นอะไรวะเนี่ย โอ้ แล้วมันทำไมยืนอย่างนั้นวะเนี่ย นี่ นี่แหละ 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 โอ้มัดยางยืด อ่ะ ตาย มัดยางยืด มัดยางยืด อ่ะ ไปไหน ไปไหน ว้า ผมว่าลูฟี่กากว่ะ โถเอ้ย ชแวบ ชแวบ เสร็จแล้วตอน เก็บผักเก็บเงินได้ถึงสองพันครับ อ้าว ไม่ต้องเก็บละ ได้ละ ไปเลย ขึ้นไป อ้าว ไม่พอเหรอ ไม่พออีก แล้วใครวะไปวะมาวะเนี่ย มาดิ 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 โอ้ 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 โอ้ย เอาเฮ้ย เดี๋ยว โอเค ว้า ไม่ โอเค เดี๋ยวเรา rebirth เสร็จแล้วเนี่ย ค่อย นี่ครับ เรา rebirth เสร็จแล้วค่อยเปลี่ยน ไอคุณ ใครทำอะไรวะเนี่ย มันได้ ไม่ เราลองเงินขึ้นแป๊บนึงนะครับ แค่ เซิร์ฟเวอร์ใหม่ เหนื่อย กระโดด เย้ ซื้อเลย มันไม่มีอันไหนถูกแล้ว นี่ แค่ เย้ เราไปซื้อสองพันก่อนดีกว่า เออสามพันไปเลยแล้วกัน กระโดดลงมา ชแวบ รอแป๊บหนึ่งนะครับ ระหว่างรอเราไปจิก เอ่อ พลังความสามารถของคนอื่นดีกว่า ไอ้นี่เพิ่งเริ่มเล่นเหรอ สวัสดี ตุ่ม เอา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  ตึก เอาเฮ้ย อะไรวะ มันมีบาเรียอยู่อะ ช่างมัน จ้าเอ๋ ก็ไม่อยู่อีก เฮ้ย เดี๋ยว อ๋อ เรียกร้องให้คุณ เอาดิ ได้ไหม อย่างมึงได้ไหม ไม่ได้ โอ้ ลูฟี่เหมือนกันนี่หว่า มันไม่ใช่ มากกี้มากกว่า โอ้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 ตาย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  ตาย ได้มาห้าล้าน รวมกับของเก่าอยู่ ตอนนี้มีเจ็ดล้านครับ โชว์แอป เย่ โอเค เท้าขวาน ยางยืดใช่ไหมครับ ใช่ไหมเท้าขวานยางยืด ได้ท่าใหม่แล้ว ซื้อต้นไม้ โอเค ด้านบนมี dropper ไหม จะได้เงินจะได้มาเร็วๆ ไม่มีอ่ะนี่ไง dropper นี่คืออะไร ซื้อลัง อย่าพึ่ง dropper ไม่พอ ของแม่งแพงเท่านั้นแหละ โอ้ เดี๋ยวเผลอกด อันนี้อะไรยัง แปดนาที เฮ้ย มาได้ไงอะเจอท่าไหน เจอท่าใหม่เป็นไง ตึง เอือ โห อะไรวะเนี่ย โอ้ย โอ้แลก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  แลกแลก โห จะกดซื้อร่างทำเพื่อ โอเค เดี๋ยวเราซื้อ dropper ก่อนนะครับ กี่พันหกพัน โอ้ โคตรเยอะเลย ถ้าเรา rebirth เราต้องใช้ เท่าไหร่ นั่นน่ะสิ ซื้อเลย เย้ <laughs> มีอันถูกๆมากไหมเอ่ย ไม่มี ถูกสุดคือสอง พัน โอ้ ชแวบเรามีหกพันแล้ว เดี๋ยวรออีกหนึ่งพันนี่โอเค แปดพันแล้ว เย้ ซื้อ dropper ไป ความคืบหน้าการเกิดใหม่นี่เหรอ คงงั้นมั้ง ฮ่าฮ่าฮ่า เฮ้ย ไอ้นี่ใหม่อะ ผมจะไม่สู้แล้วนะครับ สู้ไปก็แพ้ เลยไม่สู้เลย <laughs> เอาครับผม คลิปนี้ไว้ประมาณนี้ก่อนนะครับผม อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe หรือกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบาย สวัสดีครับ บ๊ายบาย เชา